ปัญหาอะไรเลยผมไม่ได้สาบานได้นะผมไม่เคยเปิดทีวีนะบางทีเปิดไว้ก็ไม่ได้เปิดเสียงหรอก เปิดทิ้งไว้เป็นเพื่อนเท่านั้นเองแต่ว่าผม ข่าว ทางทีวีนี่แม่งมีแต่ข่าวน้ำเน่า ครับแล้วแต่ผมไปนั่งไล่ดูข่าวทุกอย่างบนโลกออนไลน์บางทีก็ผมก็จะไปโฟกัสเฉพาะเรื่องที่ผมสนใจไง ตกลงทหารเกาหลีไอ้ทหารกัมพูชามาบุกรุกประเทศเราเหรอ อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ไปปลดผบ.ทบ.ดิเก็บไว้ทำไม ใช่ไหมเฮ้ยนี่โดนหยามถึงหน้าบ้านนี่เฉยเนี่ยนะ อ้าวนี่กองทัพอะไรวะ ทำไมอ่อนขนาดนี้วะเนี่ย ผมไม่ได้ดูเลยข่าวนี้ขี้เกียจดู มาร้องในแผ่นดินเราเนี่ยแล้วดูเอาแล้วทำไมการทูตเรา ต่างประเทศเรา ภูมิธรรม ทำอะไรอยู่ครับ ท่านรัฐมนตรี กลาโหม รองนายกฝ่ายความมั่นคง นี่ทำไมประเทศเดี๋ยวนี้แม่งถูกปลดแล้วเนี่ย โอ้โห แม่งโคตรอ่อนเลยอ่ะ คุณคิดว่าถ้าเกิดผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะ ทหารเขมรจะกล้าไหม <laughs> ใช่ไหมโถพี่อ้วนกูแม่งอ่อนชิบหาย นะครับ ก็มึงเล่น วันนี้ก็เห็นอยู่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่า ผู้นำเรากับผู้นำชาติเขา กากีนังกากีนังใช่ไหม ไม่กล้าเขาหรอกเขารู้เดี๋ยวหน่อยพวกมึงต้องหนีมาอยู่ประเทศกู ใช่ไหมพวกมึงต้องพึ่งพาประเทศกูฉันรัฐบาลชุดนี้เขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่กล้ากับกัมพูชาหรอกครับ ประท้วงทำไมแม่งเข้ามาขนาดนี้ยิงแล้วกูไม่รอแล้ว กูยิงแล้ว ฮะมึงจะประท้วงทำเหี้ยอะไรเขาบุกมาถึงในบ้านเรามายืนร้องเพลงชาติกูก็กาดร่วงหมดเลย เขาเข้ามาได้ยังไงปัญหาคือเข้ามาได้ยังไง เขาเข้ามาได้ยังไง มึงจะมาท้วงอะไรจะมาขนาดนี้ เป็นกูนะ แกล้งเนียนแม่งเล่นไปกดแม็กแล้วค่อยเจรจา ใครเขาเจรจาก่อนก็ต้องยิงก่อนเจรจาไอ้บ้า โอ้ตายห่านี่เขามาถึงบ้านนี่มาตบหน้าถึงบ้านนี่นะ ผมเชื่อถ้าเป็นผบ.ทบ.หรือว่ารัฐมนตรีกลาโหมนะ ที่เป็นทหารนะ แล้วก็เป็นทหารแบบดีๆด้วยนะงานนี้ได้เสีย ได้เสีย ทับทรงทับซ้อนที่ไม่สนหรอก ถ้ามันมาขนาดนี้กูยิงก่อนแล้วแล้วค่อยเจรจาไอ้ทหารก็ทำหน้าที่ไปรัฐบาลก็เจรจาทางการทูตเจรจาไปแต่นี่มึงไอ้เหี้ยโอ้ยเอ้ยอย่างนี้ใครจะไปกลัวมึงวะ ป้า ใช่ไหมวันนี้ถ้ามาขนาดนี้ก็จังหวะเข้าทางตีนอย่างเงี้ย ไอ้ทูตก็ทูตก็คุยไม่ได้แต่กูทหารกูไม่ได้ที่รบกูไม่ได้มีหน้าที่คุย หัวดอ คุยใครจะไปกลัวมึง เป็นกูนะว่าเพื่อนมันไอ้ที่ยืนร้องเนี่ยนะแม่งกรองกันตรงนั้นแหละครับแล้วก็กูใส่กล่องคืนให้โธ่เอ้ยอ่อนยิบหาย ถ้ากูเป็นรัฐมนตรีกลาโหมกูเป็นผบ.ตรงนั้นกูซัดก่อนแล้วไม่สนใจเพราะคือหน้าที่กู ใครจะมาลุกล้ำอธิปไตยไม่ได้นะครับมึงจะมารอเจรจาไป เอ้าคุณว่าจริงไหม มึงลองมึงบุกไปทำประเทศกันมึงไม่โดนกล้วยถีบ มึงกล้าไหมล่ะมึงขึ้นไปร้องเพลงชาติที่ริมชายแดนมึงกล้าป่ะ เอ้า มึงว่ามึงจะโดนไหมอ่ะ ไม่ต้องไปพม่าก็ได้กะเหรี่ยงก็ได้มึงกล้าไหมเข้าไปร้องเพลงชาติแบบนี้มึงกล้าป่ะ แม่งเขามาจับลูกเรือประมงไทยในดินในแม่น้ำนานไทยวันนี้ก็ปล่อยติดคุกฟรีไปน่ะ โธ่นี่กูเป็นนะมึงไอ้สัตว์วันนี้ได้เสีย เอามึงลองดูเนี่ยมึงไม่ทำแบบนี้ในแผ่นดินมันนะมึงไม่โดนนะกูให้ถีบ โอ้โคตรอ่อนเลยอ่ะเว้ยประเทศเราใหญ่เขาต้องเยอะกองทัพเราใหญ่เขาต้องเยอะ แล้วมึงไงก็ทำแบบนี้เวลาออกไป บางครั้งมันต้องดุบ้าง คุยหน่อมแนมตลอดใครจะไปกลัวมึงอ่ะ ก็มันมีบทบาททูตก็คุยไปซิทหารก็มีหน้าที่รบก็รบไปซิ ถ้ามึงอ่อนทั้งคู่ก็ชิบหายดิ การที่มึงบุกซัดก็ก่อนมึงทำให้เจรจาได้เปรียบ มึงอ่อนแบบนี้เขาข่มใต้หาดิ โอ้ยนี่ไงเอาคนไม่รู้เรื่องมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไงก็คือมันไม่รู้เรื่องความมั่นคงไม่รู้เรื่องทหารไม่รู้เรื่องยุทธวิธีไม่รู้เลย คนที่จะมาดูแลความมั่นคงนะมันต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้ ยิงก็ต้องยิงนี่ครับแล้วจะมีกองทัพไปทำสากกระเบืออะไรล่ะมึงจะซื้ออาวุธมาในปีมากมายมหาศาลแม่งเลอะเทอะนี่กูไม่ได้นักการทหารนะแต่โดยหลักนะครับ มึงลองคิดดิถ้ามึงไปทำบ้านเขามึงจะโดนไหมล่ะถ้าเขามาทำบ้านเรามันก็ต้องโดนเหมือนกัน ตัวไอออน เอาใครไม่เอาคนอื่นที่ไหมเห็นหรือยังว่าไอ้รัฐบาลสังกะบวยมันเอาคนที่มันคุมกลาโหมเนี่ย เอาครูมารอบนึงแล้วนี่เอาอะไรผู้ก่อผกอดีตผกคมาคุมมันจะไปรู้เรื่องในความมั่นคงได้ยังไงเราครับ ทุเรศ แม่งโคตรอ่อนเลยเนี่ยผมไม่ใช่นักการทหารเนี่ยคุณฟังผมแล้วคุณเก็ตมาเอาแค่นี้แล้วกัน โคตรอ่อนเลยเวลาออกไปเลยไปอ้วนเอ้ย แม่งไม่ work แล้วไม่ work แล้วเงี้ยถ้าพวกมึงปกครองประเทศต่อกูว่ามีสิทธิ์เสียดินแดนว่ะ ถ้ากูเป็นมึงนะงานนี้กูไม่ยอมอยู่แล้วกูไม่ประท้วงเลยกูล่อก่อนแล้วค่อยคุย หรือไม่ต้องจับพวกมันมาเนี่ย โอ้ เอาวะ หมดท่า อ้วนเอ้ย คุยไอ้ชัดแม่งมึงไปทำกระทรวงอื่นไป ไอ้นี่มันเรื่องใหญ่นะครับ คือโดยเขาเรียกว่าไหวพริบอะคุณเข้าใจไหม กึ๋นน่ะ มึงยังไม่รู้บทบาทเลยว่าหน้าที่ของฝ่ายมั่นคงคืออะไรอ่ะ แล้วเรื่องนี้นะเหี้ยอายไปทั่วโลกไอ้สัส เว้ยแม่งเขาบอกโอ้ยรัฐมนตรีอ่อนๆเนี่ยชิบหายเสื่อมเสียทั้งกองทัพอ่ะกองทัพมึงก็ใหญ่กว่าเขาอาวุธยุทโธปกรณ์ก็เยอะเศรษฐกิจก็ดีกว่าเขา มึงเหนือเขาทุกด้านเนี่ยมึงให้เขาอย่างนี้โอ้โห มึงดูจีนเนี่ย มึงดูจีนเนี่ย ดูจีนทำดิมันกลัวใครที่ไหนล่ะ ดีแล้วที่ผมไม่ได้เห็นนี่เดี๋ยวกูปี๊ด โธ่ กูไอ้อ้วนเอ้ยอ่อนว่ะ แล้วตอนนี้รัฐบาลเราทำอะไรบ้างเนี่ย ฮะ รัฐบาลเราทำบ้าง ส่งจดหมายประท้วงนะไม่รู้เขาโยนลงถังขยะหรือยัง คุยนี่โคตรอ่อนเลยการทูตมึงโคตรอ่อนเลยอ่ะ โอ้คุณคิดว่าสไตล์ผมเป็นกลาโหมเนี่ยมึงพูดอย่างนี้มึงก็หงายท้องตรงนั้นแหละ สัตว์ เจ็บใจไหมอย่างเงี้ย ก็ดีประเทศมันไปเจรจากับผกคเนี่ย มึงงงไหมล่ะรัฐบาลส้นตีนเลยไปคุยกับผู้ก่อการร้ายอ่ะ กูไม่ชอบเลยไอ้เจ้าที่ไอ้ ที่ไปคุยเจรจากับผู้ก่อการร้ายโดยให้มาเลเซียเป็นเจ้าภาพอ่ะมึงรู้ได้ไงว่ามันตัวจริงตัวปลอมขนาดมึงเจรจามันยังตุ้มตั้มตุ้มตั้มไม่เลิกเลยเว้ย นี่ฝ่ายมั่นคงประเทศนี้ส้นตีนนะกูบอกให้ ว้านี่นะไม่มีราคาเพราะยังไม่มีประเทศไม่มีตัวตนเป็นแค่ชนเผ่าหนึ่งนั่นเอง ไอ้ผกคนี่ยังไม่พูดมันคือผิดกฎหมายกลุ่มนอกกฎหมายมึงจะไปคุยกลุ่มนอกกฎหมายเนี่ยมันต้องปราบปรามเท่านั้น อ้าวจริงป่ะ วันนี้นะเฮ้ยเราจะคุยใครเนี่ยมันต้องดูว่าคนที่เราจะไปเจรจาเขาเนี่ยมันใครวะ นี่มึงไปยกระดับให้โจรใต้ขึ้นมามีราคาองค์กรนานาชาติเข้ามารับรองว่าชิบหายเลยนี่ ในตอนนี้แม่งนายพลเราเยอะด้วยนะมึงไอ้ชิบหาย โอ้ตาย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 เห็นไหมคนไม่เป็นน่ะ เรื่องแค่นี้นะมันต้องคิดได้ครับ วันๆไม่ทำจะแก้แต่รัฐธรรมนูญ วันๆไม่ทำแหกไม่แต่เงิน สมองไม่มี กูนี่วันนี้ไปคุยท่านศรีเขาถึงรู้ไงว่าไอ้เหี้ยมันกลับไปแล้วมึงบินตามมันไปเราเด็กคนนี้ เขาอ่านออกแต่วันนี้มึงไปแล้ว เห็นไหม ฉะนั้นวันนี้การบริหารประเทศไม่ใช่เอาวัวควายนะเว้ยมันต้องเอาคนที่มีความรู้ความสามารถ ไม่ใช่เอารัฐมนตรีโควต้าไม่ใช่เอาไอ้นักเลือกตั้ง โธ่ทุเรศ วันนี้ประเทศเราเนี่ยไม่น่าอายมากกับการจัดตั้งครม.แต่ละครั้งเนี่ยเปลี่ยนครม.ทุก3 เดือนปรับรัฐมนตรีทุก6 เดือนโอ้ยแม่งทุเรศอ่ะ เขาให้4 ปีเนี่ยมึงควรจะใช้เวลา4 ปีในการทำงานอย่างเต็มที่เลือกคนที่ดีสุดไอ้จะไม่ใช่ปรับทุก6 เดือนไอ้สัตว์เอ้ย ใช่ป่ะ นักการเมืองไทยเนี่ยมันระยำวันนี้ถึงเวลาที่เราควรจะต้องเลือกสส ทำยังไงได้ ให้สสมันไม่มีอำนาจไม่มีค่าตัว เลือกนายกแม่งไปเลยตรงไปเลยประชาชนรับผิดชอบนี่เพราะประชาชนเลือกมาเองนี่ถ้านายกประชาชนก็ซวยไป แต่วันนี้เราเลือกมาดูเดี๋ยวเลือกสสไปพวกมันก็ไปเลือกไอ้นู่นไอ้นี่มาแล้วก็มาแบ่งโควต้ากันคุณเห็นว่ารัฐมนตรีมือไม่ถึงนายกมือไม่ถึงคุณเห็นไหมประเทศเสียหายขนาดไหน